หนึ่งวันลุงไม่เคยอยู่นิ่งค่ะพี่น้อง แกยังไม่ตื่น อันนี้ไปออกกำลังกายเพิ่งมา ชีวิตอยู่ที่นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละในเมืองหลวงเนาะไม่รู้จะไปไหน กุหลาบสวยมาก สีสันสวยมาก โอ้ เป็นแก้ว โอ้ย แก้วนี้สวย นี่ค่ะ เป็นแก้วคริสต์มาส ลุงตื่นแล้ว ก็จะเดินเข้ามาในครัว ใหญ่มากแล้วก็ใกล้เทศกาลเนาะวันฮาโลวีนเขาจะถูกเพราะว่าช่วงนี้ฟักลูกนี้ร้อยห้าสิบ จะมีเป็นเสื้อ ก็มีหมวก ก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละเนาะนี่ค่ะ อันนี้ใส่ที่คาดผม โอ้ เป็นแก้ว โอ้ย แก้วนี้สวย นี่ค่ะ เป็นแก้วคริสต์มาส อันนี้เป็นไฟตกแต่ง สวยงามมาก นี่ค่ะ โอ้ซีซีสแกตซีใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้ว นี่ค่ะ มาดูว่ามีอะไรมีทุกอย่าง นี่ อันนี้เป็นของตกแต่งบ้านเนาะ ใกล้จะคริสต์มาสแล้ว อืม น้องน่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ นานๆจะได้เจอกันเนาะ ฟักทองไปซื้อฟักทองมา ดูค่ะ ฟักทองลูกแบบใหญ่มาก แล้วก็ใกล้เทศกาลเนาะวันฮาโลวีนเขาจะถูกเพราะว่าช่วงนี้ฟักลูกนี้ร้อยห้าสิบถูก ถือว่าถูกมาก หมดไป พันกว่าโครน ได้กี่ปาถะ Er det god græskar? ใส่ฟักทอง อืม ร้อนละ Se, som jeg kan godt lide.
Den er meget sød, den der græskar.
มะเขือเทศมาเป็นหน้านี้ ตอนนี้ดูพี่น้องดู กำลัง บางวันร้อนบางวันหนาว เราปรับไม่ทันเนาะ อากาศ ดูค่ะ มาเยอะมากเรื่องเรื่องเกษียณเนาะ ถ้าเกษียณแล้วสามารถไปอยู่เมืองไทยได้ไหมได้ค่ะถ้าเกษียณแล้วไปได้ คือ วีซ่าก็คือไปได้หกเดือนสามเดือนสามเดือนเนาะมันขึ้นอยู่กับว่าวีซ่าอะไรแต่ถ้าจะไปอยู่นานน่ะอยู่ได้ถ้าสามีใครเกษียณแล้วน่ะไปอยู่ได้ค่ะอยู่นานน่ะจะอยู่ได้ ไม่เกี่ยวค่ะ แล้วก็ จะทำเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องแบบ แต่แต่ลุงน่ะแกไม่ไป ลุงไม่ไปค่ะก็คือ ก็บอกไปแล้วเนาะแกมีอ่า เหตุผลของแกที่แกไม่ไปอยู่เมืองไทย เหตุผลเขาก็คือ ร่างกายค่ะเพราะว่าอาการ เขาป่วยเนาะเหมือนกับแบบ เจ็บป่วยอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะไปอยู่เมืองไทยได้เพราะว่าบ้านเราค่ารักษาแพงไม่ไหวค่ะ ค่ารักษาแพงมากอยู่ไม่ได้หรอก อยู่ที่นี่คือเราฟรีทุกอย่างเราไม่ต้องจ่ายไงเพราะว่าเราทำงานจ่ายภาษีแล้ว ลุงก็แค่ holiday ค่ะ ถ้าถามว่า ถามว่า มีคนถามมาเยอะว่าจะไปอยู่เมืองไทยบอกไม่ไปค่ะ อันนี้ไม่ได้ไป ถามว่าจะไปอยู่เมืองไทยไหมไม่ไป ไม่ไปค่ะ ไม่ได้ไปเนาะ อยู่ที่นี่ดีกว่าไปไปมามาไม่ไปค่ะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตที่นี่คือ ก็ บอกเลยว่าชินกับที่นี่แล้ว ชินกับประเทศเดนมาร์กแล้วเนาะ ไม่ได้ไปค่ะ ชินกับที่นี่ อากาศที่นี่ ชอบที่นี่ ชอบประเทศ คือเหตุผลที่ไม่ไปก็คือชอบที่นี่ อยู่ที่นี่แล้วค่ะ ก็คือ อืม เขาเรียกอะไรอะ เราอยู่มาจะ ครึ่งคนแล้วเนาะ ไม่ใช่ครึ่งเราก็ยี่สิบปีแล้วเนาะ ก็เหมือนกับแบบบ้านเรา ประเทศนอกก็เหมือนบ้านเราค่ะ อันเดียวกัน เรามีงานทำ อยู่ที่นี่ก็สบายสบาย ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรนักหนา เงินเกษียณก็มีกินเนาะ อยู่แบบสบาย ไม่ต้องดิ้นรน ก็ดิ้นรนมานะ มาพอแล้วค่ะ ก็อยู่แบบสบายค่ะ ถึงอายุมากก็ ไปไปมามาก่อน เมืองไทยตอนนี้ถ้าไปไม่ได้ก็คือไม่ได้ไปเนาะ อายุมากขึ้นก็คือไม่ได้ไป ถามว่าจะไปอยู่เมืองไทยไหม ไม่ค่ะ ตอบเลยไม่ได้กลับไปอยู่เมืองไทยค่ะ ที่สร้างไว้ทำไว้ก็เอาไว้ให้ ให้ ให้อะไรนะ เอาไว้ให้ลูกเนาะ เอาไว้ให้แบบ เอาไว้ให้ลูกให้เต้า ประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่ทำไว้ก็คือได้ทำไว้แล้ว ที่แรกเพจที่แรกก็ว่าจะไปอยู่เมืองไทยนั่นแหละ แผนเนาะ คนเราอนาคตมันไม่แน่นอน พอลุงป่วยมาก็ตัดสินใจก็ไม่ไปค่ะ ไม่ไปอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ไปไหนนะ หนึ่งวันลุงไม่เคยอยู่นิ่งค่ะพี่น้อง แกยังไม่ตื่น อันนี้ไปออกกำลังกายเพิ่งมา ชีวิตอยู่ที่นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ ในเมืองหลวงเนาะ ไม่รู้จะไปไหน มาทักทายค่ะ เล่าให้ฟังเนาะ ไม่ได้กลับไปอยู่ไทยค่ะ อยู่ที่นี่ตอบแล้วนะคะ โอเค ทำอาหารเช้าก่อน
ลุงตื่นแล้ว ก็จะเดินเข้ามาในครัว ร้อยเปอร์เซ็นต์
กุหลาบสวยมาก สีสันสวยมาก